สู่เสียงนี้เรามาต่อเนื่องครับพรีเซนเตอร์คู่แรกของพันธุ์ไทยพี่จองและคัลแลน ยังไงอาการมันเป็นยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จองคัลแลนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย คนมากันเยอะมาก ดีใจมาก ๆ ได้เจอตั้งแต่ต้นปีเลย
อ่าใช่
เจอตั้งแต่มกราเลยนะฮะ สองพันยี่สิบห้า
อ่าใช่ ครับ
So happy to meet you since January.
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่ายินดีครับ
ยินดีมาก ๆ เลยจริง ๆ นะฮะ อยากให้ทักทายด้อมใจฟูทุกคนเลยวันนี้มากันเยอะมากเลยนะ พี่จองเชิญทักทายก่อนเลยครับ
อ่าสวัสดีครับ จอมครับ วันนี้ขอบคุณที่มาเจอเราครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับคอลเลนครับ เอ่อเอ่อขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม แบกความหล่อมาตั้งแต่ต้นปีเหนื่อยไหมฮะ
เราไม่ไม่เหนื่อยครับ
ใช่ครับ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะฮะใช่ไหมฮะแบกความหล่อตั้งแต่ต้นปีไม่เหนื่อยเลยจริงๆมาเข้าเรื่องกันวันนี้ ดีใจด้วยมากๆ Big congratulations to you two for presenting พันธุ์ไทย วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์พันธุ์ไทยนะฮะ ต้องถามคัลแลนก่อนเลยทำไมถึงชอบกาแฟพันธุ์ไทยครับ
อ่าทำไมชอบกาแฟพันธุ์ไทยวะ เวลาเราไปเที่ยวจริงๆในเมืองไทยทุกจังหวัดครับแต่ช่วงนี้จริงๆเห็นสาขาพันธุ์ไทยบ่อยๆมากแล้ว เออ ไม่ห่วงเออไม่ห่วงที่กินกาแฟไม่ได้ครับ ช่วงนี้สบายใจครับ
อ๋อ มีสาขาพันธุ์ไทยเยอะมาก ใช่ไหม
จริงๆเยอะมากครับ
เยอะมากเลยจริงๆ มาถามพี่จองมั่งทำไมถึงเลือกรับเป็นพรีเซนเตอร์พันธุ์ไทยครับ
เออเราชอบดื่มกาแฟมากๆเออเร็วเวลาไปเที่ยวดูร้านกาแฟ
อืม อ่าฮะ
เยอะๆแต่เออครั้งแรกดื่มพันไทยกาแฟโอ้รสชาติลืมไม่ได้ครับอร่อยมากครับ
นี่คือลองกาแฟพันธุ์ไทยแล้วรสชาติแบบลืมไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆไหนมีมีใครในที่นี้ดูทุก อี พี บ้างฮะ They watch every อี พี ดื่มกาแฟแทบจะทุก อี พี เลยใช่ไหมแต่อาจจะอาจจะมีแบบแตงโมปั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะชาชาชาเย็นอะไรอย่างงี้บ้างแต่ว่าโหถ้ากาแฟนี่คือแบบบ่อยมากแทบจะทุก อี พี เลยจริงๆนะฮะแล้วลองกาแฟพันธุ์ไทยแล้วคือชอบมากเลยก็เลยเลือกรับเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองใช่ไหมฮะโอเคเยี่ยมมากอ่ะพี่คัลแลนฮะอยากให้ชวนแฟนๆมามาดื่มกาแฟไทยกันเยอะๆครับผม
ทุกคนต้องดื่มกาแฟพันธุ์ไทยบ่อยๆครับเอ่ออะไรครับเพราะว่าเราเวลาเราชอบกาแฟมากใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้ว เราค่อยกินกาแฟหลายๆอย่างครับแล้วเพิ่งรู้ว่าเอ่อกาแฟไทยอร่อยมากครับทุกคนต้องชอบกาแฟพันธุ์ไทยจากบินไทยครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมากอร่อยมากใช่ไหมฮะเมล็ดกาแฟอะไรฮะเมล็ดกาแฟอะไรฮะใช่แล้วเมล็ดกาแฟต้องอาราบิก้าแต่คนตรงหน้านี่ต้องพี่จองและคัลแลนเท่านั้นนะฮะเลยมากันตั้งแต่เช้าเลยเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะ <laughs> อ่ะสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสองคนได้ชวนทุกคนโดยเฉพาะด้อมใจฟูนะมาอยู่ในครอบครัวพันธุ์ไทยใจฟูกันเชิญเลยครับชวนมาอยู่ครอบครัวพันธุ์ไทยใจฟูเชิญพี่จองครับ
ออกมาครอบครัวเป็นครอบครัวพันไทยกับเราครับ
คัลแลนครับเชิญมาอยู่ในครอบครัวพันธุ์ไทยใจฟูเชิญชวนทุกคนครับ
ทุกคนกับกินกาแฟด้วยกันกับคอลเลนพี่จองด้วยกันครับแล้วคอลเลนอยากแนะนำอีกเมนูครับช่วงนี้คอลเลนติดเมนูอีกหนึ่งว่าแต่ชื่อนิดหน่อยอยากมากเหมือนน้ำตาลตะโนดนมสดหวานปกติถ้ กินกาแฟเยอะแล้วผมกินบ่อยๆครับติดครับช่วงนี้
เออ อ๋อ งั้นก็คือชอบไทยลิกาโน่ แต่อีกหนึ่งเมนูที่พี่คัลแลนชอบมากตอนนี้ก็คือนมสดตะโนดใช่ไหม
ครับ
เออ ไปตามกันได้เลย อร่อยใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆช่วงนี้ติดครับกินบ่อยๆมาก
อะไรนะ กินบ่อยมาก
ติดปากครับ
ติดปากเลยนะโอ้โหดื่มบ่อยมาก
ใช่
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากนะครับ อ่ะ มาคุยแบบสบายๆกันหน่อย เป็นไงบ้างช่วงนี้ ใช่ สบายๆครับ yes ใช่ ลองแบบ relax ดู yeah yeah ใช่ easy easy สบายสบายนะ สบายสบายใจฟูแทนดูซิมากันเยอะมาก บันไดเลื่อนด้วย บันไดเลื่อนด้วย บันไดเลื่อน <laughs> บันไดเลื่อนด้วยนะ มาทุกชั้น อัปเดตหน่อย ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง มีมีผลงานอะไรให้ติดตามหรือว่ามี plan จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ อืม
อ่าเรายังไม่มี plan ไปเที่ยวอ่าอ่าแต่อ่า
ยังไม่มี plan ไปเที่ยว
แต่เราเพิ่งมาจากหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ
อ๋อ สวยไหมฮะ
อ๋อสวยมากเร็วมีเลนที่น้ำเยอะๆ
อ๋อ
อิงกำลังตัดคลิปอยู่จะสนุกเร็วจะสวยมากค่ะ
อ๋อ เออ เพิ่งไปหมู่เกาะสุรินทร์มากำลังตัดคลิปอยู่
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยว on ทุกคนติดตามไหมฮะ เออ หมู่เกาะสุรินทร์สวยมากเลย
อ่าเร็ว
คือจะบอกว่าทะเลมันเค็มนะ
นะ
แต่มีพี่จองเติมเต็มมันดีนะฮะ เวลาไปทะเลอ่ะใช่ใช่
ชอบมากค่ะ
ใช่ ครับผมทันเล่นเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรฮะ
อ่าครับ
ลืมไปแล้วขอโทษทีฮะ
เอ่อ อ่าเร็ว
ผลงานหรือว่าแบบมี plan จะไปเที่ยวไหนไหมครับ
แต่จริงๆปกติผมคิด plan ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนประมาณแบบนี้ครับเอ่อแต่อาจจะข้างหน้าอยากไปไหนพี่จองภูเขาหรือทะเลหรือ
โอ้ไปภูเขาก้อนเร็วที่สองทะเลไม่ได้หรอ
อ่าเพราะว่าเพิ่งมาจากทะเลใช่ไหม
อ่า
โอเค จะหาที่ไหนสวยแบบนี้ครับ
เออ
แล้วครับเออครับ
<laughs> โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ดีมาก น่ารักมากเดี๋ยวแต่เมื่อกี้แบบคิดออก ไม่แน่ใจว่าได้ไปเจอหมูเด้งมายัง
ยังไม่เจอครับ
ยังใช่ไหมอ๋อแต่ว่าเมื่อกี้เห็นในโฆษณาด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับแต่พี่จองรู้ไหมหมูแดงเป็นอะไร
아, 아, 무엇건 폼, 루, 무댕 크, 어, 아한 낀 무댕 무댕.
เออเออเนอะเนอะ
예,어,
ใช่ครับ
ครับตอนนี้รู้คือหมูเปลือหมูเร็วแทงอันนี้แทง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 
อ๋ออย่างนี้นี่เองไม่ทันเกิดอะไรขึ้นไม่ทันอะไรนะฮะเมื่อกี้มันเด้งยังไงนะฮะเมื่อกี้เด้งเด้งเด้งยังไงนะ
หมูแดงคือแทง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 ใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนเมื่อกี้อ่ะใช่ไหมหรืออาจจะเล่นได้ครั้งเดียวมั้งใช่ไหมฮะเออเออเอออ๋อเพราะว่าจำได้ว่ามีมีมีแฟนคนหนึ่งถามใช่ไหมฮะแฟนๆถามเข้ามาว่ารู้จักหมูเด้งไหมพี่จองตอบว่าอร่อย <laughs> พี่จองตอบว่าอร่อยเมื่อกี้คุยกับพี่นัทพี่นัทบอกว่าพี่จองถึงก็ต้องมาถามพี่นัทเลยนะครับว่าเอ๊ะหมูเด้งนี่คืออะไรนะใช่ไหม <laughs> แต่ก็รู้จักเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้เข้าใจครับ
โอเคเข้าใจแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากปรบมือกันทั้งสองคนด้วยนะถ้ามีโอกาสก็ได้ลองไปเจอกับหมูเด้งด้วยเนอะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยจริงๆนะฮะจริงแล้วทั่วไทยนี่คือสวยทุกที่เลยจริงๆนะครับอ่ะมีเกมสนุกสนุกให้ได้เล่นกันมีเกมสนุกสนุกให้เล่นกัน
อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่พร้อมเล่นเกมไหมฮะจริงๆแล้วกติกาง่ายมากเดี๋ยวเรามีอีโมจิขึ้นมาบนหน้าจอนะฮะแล้วก็อยากให้พี่จองและคาเลนเลือกว่าจะเป็นหน้าอีโมจิไหนและทำให้เหมือนเอ
อ่าทำเหมือนกัน
อ ทำทำให้เหมือนกับอีโมจิเลือกก่อนว่าเราอยากเอาอันไหน
อีโมจิ
you have to pick one first and then ทำให้เหมือนเลย
ครับ อ่า ครับ
do just like the emoji นะโอเคนะครับผมพร้อมนะมาฮะ
ครับ
เราเปิดทางให้ให้จอเล็กน้อยได้ครับ
อ่าครับ
เราจอกันอ่าโอเคใครอยากทำอันไหนทันเล่นเลือกก่อนเหรออ่ะทันเล่นเลือกก่อนโอเคครับอันนี้เหรออ่ะงั้นทันเล่นมาด้านนี้พี่จองไปด้านโน้น <laughs> พี่จองฮะเออ
สู้
พร้อมนะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วให้ทำท่าตามนะหันหน้าไปด้านนี้นะฮะ
ๆอ่า
โอเคไหม
หนึ่งสองสามช่วยกันใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสามทำพร้อมกันเลย
ครับโอเคครับ
ด้วยกันเลยนะพร้อมนะนับหนึ่งสองสาม เหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนนะ โอเค ผ่านเก่งมาก เก่งมากครับ เยี่ยมมาก มีอันที่สองด้วย
อ่า
มีสามอัน
ครับ
<laughs> อันที่สองมาครับ รูปที่สองโอเค เมื่อกี้ให้คันแรกเลือกแล้ว พี่จองบ้าง พี่จองเลือกครับ
ผมเอาอันนี้ครับ
อ่าโอเคคันแรกเป็นอันนี้นะ พร้อมนะฮะ ทุกคนพร้อมไหมนับหนึ่งสองสามเย้อันนี้ดี อันนี้ดี เยี่ยมมาก เยี่ยมมากคันแรกยิ้มแฉ่งเลยนะ <laughs> โอเค อันนี้อันที่สองผ่านไปต่อที่อันที่สามครับ เออ
ใครเลือกครับ
คันแรกเลือกก็ได้ครับ
อ่าขอบคุณครับ
คันแรกเลือกครับ
ผมตรงนี้ครับ
อ่า
พี่จองอันนี้
พี่จองมาด้านนี้ จำได้เราเจอกันคราวที่แล้วให้พี่จองทำสายตาเซ็กซี่
아니 섹시 เหรอครับ
อ่าเอาแบบสายตาเซ็กซี่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ เออ โอเคนะ พร้อมนะฮะ นับหนึ่งสองสามผ่านไม่ผ่าน ผ่านไหมผ่าน น่ารักมาก ส่งเสียงดังกับพี่จองและคัลแลนด้วย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เชิญเลยฮะ ตรงกลาง ตรงกลาง เดี๋ยวก่อนนะ คืออันอันนี้อันนี้ไม่อยู่ในสคริปต์แต่แค่ว่าเห็นเห็นคลิปนครสวรรค์ตลกมาก ใช่ไหมได้ได้ร้องลิเกด้วยใช่ไหมใช่ป่ะ เห็นในโฆษณาก็มีใส่ชุดลิเกอ่ะลองร้องลิเกให้ฟังสดๆบนเวทีได้ไหมฮะ
ครับ
ได้ไหมได้ไหม
แต่เออประโยคจำไม่ได้
ประโยชน์จะไม่อ่ะแบมแบมมีจดมาให้แบมมีจดมาให้อ่ะ
อ่า
โอเคครับ
เดี๋ยวให้พูดให้พูดตาม
ครับ
เอาพี่จองหรือคาแลนก่อนดีคาแลนเหรออ่าคาแลนตัวตลกใช่ไหมตัวตลกนะโอเค เมื่อคืนนะแม่
เมื่อคืนนะแม่กุ๊กมา
ฝันว่าตุ๊กแกมันเกาะ
อ่าไม่ใช่ตุ๊กแกอ่าไม่ใช่กุ๊กขอโทษครับ
โอ้
เอาไว้นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเมื่อคืนนะแม่
เมื่อคืนนะแม่
ฝันว่าตุ๊กแกมันเกาะ
ฝันว่าตุ๊กแกมาเกาะ
เอองวดนี้เหมาะเหมาะแปดมี
วันนี้หมกหมกเป็ดมี
เออ
ครับ
ผ่านไหมอ๋อท่าด้วยท่าด้วย
ตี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 
เยี่ยมมาก อ้าว ตาพี่จอง
ครับ
Are you ready?
ครับเออครับ
ครับผม มาพี่จอง ถ้าไม่มีดาวร้าย
ถ้าไม่มีเราได้
เออ เล่นอยู่ในเรื่อง
เลขอยู่มีเล่าเรื่อง
ถ้าไม่มีดาวร้ายเล่นอยู่ในเรื่อง
ถ้าไม่มีเท่าไหร่เล่นอยู่ในเรื่อง
พระเอกจะไปเคืองกับใคร พระเอก
พระเอง
จะไปเคืองกับใคร
จะไปเครื่องกับใคร
เออ ผ่านไหมอ่าถ้าหมูเด้งอีกสักรอบฮะ หมูเด้ง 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 อ่า อ่ะทำปรบมือให้เราสองคนด้วย ไม่อยู่ในสคริปต์ไม่อยู่ในสคริปต์แต่เห็นว่าโอ้โหดูจากคลิปแล้วตลกมากสนุกมากนะฮะก็เลยให้ได้ทำให้ทุกคนดูกันสดๆบนเวทีเลยนะครับ เอาล่ะ มาครับถึงเวลาแล้วท่านบริหารนะขออนุญาตเรียนเชิญได้ถ่ายภาพกับพี่จองและคัลแลนนะฮะเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีสองพรีเซนเตอร์เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะพี่จองและคัลแลนหล่อไหมน่ารักไหมใจฟูไหมสุดๆกันไปเลยขอเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะครับเพราะโอกาสนี้ครับท่านบริหารมีช่อดอกไม้กับผู้ที่ออกแบบแก้วสุดพิเศษนี้ไปดูกันอย่างใกล้ๆได้เลยครับบอกเล่าเรื่องราวของกาแฟพันธุ์ไทยได้เป็นอย่างดีจากต้นน้ำยันปลายน้ำครับเราขอเรียนเชิญคุณสุวัสดิ์เชิญเลยครับมอบให้กับพี่จองก่อนเลยนะฮะใช่มอบให้กับคัลแลนได้เลยครับเชิญครับแล้วก็มอบให้กับพี่จองนะครับขอบพระคุณครับแล้วถ่ายภาพร่วมกันอีกสักช็อตฮะเชิญเลยครับยิ้มสวยๆกับกล้องได้เลยฮะกล้องด้านหลังครับเชิญกล้องด้านหน้าฮะนี่แหละความพิเศษในวันนี้ฮะจากกาแฟพันธุ์ไทยใครอยากชิมฝีมือไทยริกาโน่จากพี่จองและคัลแลนบ้างเดี๋ยวให้ได้ทำบนเวทีเนาะดีไหมสนุกสนุกนะฮะเดี๋ยวให้ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนเลยนะฮะ บาริสต้าต้องหน้าตาดีขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะเนี่ย เชิญนะ เยี่ยมมาก ปิดฝาเลย รอเลยนะฮะสำหรับผู้โชคดีทั้ง ยี่สิบ เดี๋ยวได้ขึ้นมารับไทยริกาโน่ จากสองพรีเซนเตอร์ของเราครับ พี่จองและคาร์แลน กำลังปิดฝาอยู่นะฮะตอนนี้ เยี่ยมมากคัลแลนเสร็จแล้วปรบมือให้กับคัลแลนด้วย พี่จองเสร็จแล้วปรบมือให้กับพี่จองด้วย โอ้เรียงสวยด้วย โอ้โห เยี่ยมมาก โอเคฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์โต๊ะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญผู้โชคดีได้รับจากมือพี่จองและคาร์แลนเลยนะฮะ Please remain on stage. We'll prep the stage in a bit and then จะขอเชิญครับกับผู้โชคดี ลายสวยๆนี้นะฮะ ได้ทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นเลยนะฮะ ทั้งไทยริกาโน่ร้อน ไทยริกาโน่เย็น ก็จะได้รับไปกับความกลมกล่อมหอมละมุนใจฟูครับ นี่คือกาแฟไทยที่ตั้งใจให้โลกรักครับ แล้วก็นอกจาก กาแฟแล้ว เรายังมี box เป็นรูปถ่ายของพี่จองและคัลแลนพร้อมกับลายเซ็นสดเมื่อสักครู่นี้เลย มอบให้ด้วยนะฮะ มาฮะ ขอเชิญที่ผู้โชคดีคนแรกได้เลยนะครับ ครับสามคนสุดท้ายเชิญครับ ขอบคุณครับ ปรบมือกับพี่จองและคัลแลนด้วย พี่จองคัลแลนเดี๋ยวถ่ายรูปกันฮะ เชิญอยู่บนเวทีเลยใช่แล้วแล้วเดี๋ยวแล้ว โอ้โห อ่า กล้องอีกตัวนะฮะ จริงๆ อร่อยมาก ขอบคุณครับ มาฮะวีปี้กับทุกคน พร้อมถ่ายรูปกับพี่จองและคัลแลนไหม มาครับ เอาเหรอครับได้ครับ เชิญเลยฮะ โอ้ เชิญครับวีปี้กันมาฮะ ขออนุญาตมาทางด้านด้านหน้าของเวทีใช่ครับ ด้านล่าง นับหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Yeah Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบมา Happy birthday to you Happy birthday พี่จอง Happy birthday Happy birthday ให้พี่จองอธิษฐานครับ พี่จองอธิษฐาน make a wish make a wish นะฮะอืม ใช่ อธิษฐาน make a wish and then and then blow อ่า อธิษฐาน แล้วก็ blow เลยใช่ blow นะใช่ Yeah Happy birthday to you พี่จอง เย้ Happy birthday ล่วงหน้านะครับถ่ายภาพร่วมกัน ถ่ายภาพร่วมกันครับ เชิญเลยฮะ นี่เป็นการ Happy Birthday ในงานอีเวนต์กับพี่จองครั้งแรกเลยป่ะครับเนี่ย ใช่ไหม ว้าว ขอบคุณมากเลยครับ น่ารักมาก พี่จองครับ ขออนุญาตให้คุณหลีได้อวยพร พรีเซนเตอร์
ค่ะก็ขออนุญาตแฟนๆทุกท่านนะคะ จะเป็นตัวแทนในการอวยพรวันเกิดให้กับ พี่จองของน้องๆทุกคนนะคะ ก็ ขอให้คุณจอง มีความสุขสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งนะคะ แล้วก็มีคนรักนานๆตลอดไปนะคะ ค่ะก็ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งคุณคัลแลนคุณจองนะคะ ที่มาสร้างสีสันให้กับกาแฟพันธุ์ไทยของเรา แล้วก็สร้างความสุขให้กับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้เนี่ยทำให้พี่รู้สึกหลงรัก แล้วก็เอ็นดูทั้งคุณจองและคุณคัลแลนขออนุญาตนะคะ ว่าจะเป็นแฟนด้อมเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหลีครับ ขอเสียงปรบมือด้วย พี่จองครับ อยากพูดอะไรกับทุกคนไหมฮะ I'm sure you have a few words for everyone here. เชิญเลยครับ
อ๋อเออจริงๆไม่เคย คนเยอะๆสุขสันต์วันเกิดผมแบบนี้ครับจริงครั้งแรก โอ้ไม่เคยรู้สึกประทับใจแบบนี้ครับจริงๆขอบคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่จอง ขอบคุณแทนด้อมใจฟูทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็พร้อมที่จะไปตะลุยแล้วก็ทำคลิปเยอะๆเลยถูกไหมทำคลิปเยอะๆมาให้เราทุกคนได้ดูดูทุก อี พี เลยใช่ไหมฮะ เนอะไปตะลุยให้อย่างเต็มที่แล้วก็แวะเจอพันธุ์ไทยที่ไหนก็แวะซื้อกันได้กับไทยลิกาโน่เนอะแล้วก็อยากให้พี่จองแสกกลางนะฮะ จะได้มีผมข้างๆตลอดไปนะฮะ ปรบมือให้กับสองพรีเซนเตอร์กับพันธุ์ไทยด้วยพี่จองและคัลแลนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหลีครับ เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะฮะ bye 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 ทุกคน ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าฮะ ด้อมใจฟูว่าไง เชิญครับ เชิญด้านขวามือเลยครับ ขอบคุณครับ Thank you. Yes. ขอบคุณครับ Happy birthday. บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว้าว.